เลขเด็ดจ้าวพายุมาแล้วนะคะ ท่านไหนที่รอคอยอยู่เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ผลงานเยี่ยมนะคะ 71 เข้าเป๊ะๆเลยนะคะ งวดนี้มารับชมกันนะคะว่าจ้าวพายุจะให้เลขอะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดจ้าวพายุงวดนี้นะคะ เขาให้มาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ มาราธอนบนคือ2นะคะ เน้น2กับ4นะคะ เน้นที่2นะคะ มาราธอนล่างคือ8นะคะ นี่เลยนะคะ มี428 421 221 85 84 82 21 24 26และก็47นะคะ นี่คือเลขเด็ดรัฐบาลไทยของจ้าวพายุคุณไก่วุฒินันท์ สอนศรีนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่เข้าเป๊ะๆเลยนะคะ71นะคะ งวดนี้มาลุ้นต่อกันนะคะ โค้งสุดท้ายเขาให้มาแล้วนะคะ428 421 221 85 84 82 21 24 26แล้วก็46นะคะ มาราธอนด้านบนเน้นที่2นะคะ ให้2กับ4แต่เน้นที่2มาราธอนล่างคือ8นะคะ นี่คือเลขเด็ดของจ้าวพายุนะคะ สวัสดีค่ะ